ยังไม่ได้ใส่
กีบด้วย
อ๋อกินแล้ว
ก็เอาคนละอันโหย ยังก็ไหว้พระเลยเหรอสองอันน่ะ
อันนี้ก็พอมั้ง
อะไร
ไปก่อน
เดี๋ยวก็ถือไปสิอีกอันนึงอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวไปปิดหน้าห้อง
อะไร
ก็ปิดไฟ นู่นไปปิดอยู่หน้าห้องเคาะประตูมัน ดาก็อย่าพึ่งดิ นี่ เอาเธอก็ถือดิฉันจะถือกล้อง
เห็นยังว่าเอาให้แล้วน้ำตาเทียนหยดใส่มือผมอีก
นี่ฉัน นี่ คือเราเนี่ยมองไม่เห็นกัน
เนาะ แล้วทำไมต้องอยากอะไรด้วย
เอาแล้วทำไมถึงไม่นี่ล่ะ
เนี่ยจะแกะเดี๋ยวพ่อก็ปิดไฟก่อน
เธอก็ถือเธอก็ถือนี่ด้วย
ยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลยแล้วเธอก็ปิดไฟก่อนเอ้าเขาก็ต้องปักก่อน
ไม่ต้องแกะแกะทำไมล่ะก็ถือไปอย่างนี้ ไม่ต้องปักก็ถือไปอย่างนี้เธอเชย
ไม่ต้องปากทำไมโอ้โหแม่อันขนาดนี้
เธอจะมาปักเสียบ
ฮะ
อันขนาดนี้
ทำไมเธอนี่เชยเชยสุดๆอ่ะ
ดูดิ
เนี่ยก็ถือไปกำแน่นๆ
เทียนแต่ละคน
ปิดไฟห้องน้ำก่อน
เธอมาเคาะประตูมาเคาะประตู ปิดไฟปิดไฟนะดาปิดไฟดาปิดไฟ
อะไรตื่นเต้น
เคาะเลย แล้วทำไมเราต้องหลบอยู่ในห้องน้ำ
อย่า ไปเพราะเนี่ย โอ้โห
ไม่ทำไมเราต้องหลบอยู่ในห้อง
เย็นฉ่ำเนี่ย โอ้โหเปิดแอร์เย็นฉ่ำเนี่ยนะ
ฉันจะเปิดแอร์แล้วเธอจะทำไม
โอ้โหเปิดไฟ
อะไร
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เอามาเป่าเทียน
ขอพรก่อนสิ
ไม่เอาละ
นะ
ขอพรก่อน
ไม่ทันละ
ขออีกทีหนึ่งอ่ะ
ขอให้ได้เงิน1,000 บาทจากวรวุฒิ
เขาเดินหนีเอง
หนี
อย่า
โอ
แม่มันอันเดียวกันกับปีที่แล้วเลยอะ
้ย อ้าวก็อันนี้ไง
อะไร นี่ไงมองบังนี่ไง
<laughs> แต่ว่าอันนี้มันเหมือนปีที่แล้วเลยนะ
เออ
เอออ่ะ
เซเว่นไง
เอาไป
นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่กิน กินนี้ก่อน
เอา กินก็กินเอาเทียนไหม
เอาเทียนเปล่า
เทียนก็ขี้เหร่
สร้างบรรยากาศ
เผื่อไฟดับไง
เนาะ
ไม่รู้
ฉันมีบรรยากาศของฉันอยู่แล้ว
ไหนไฟไหนไฟไหนดูดิไฟน่ะ
ฉันมีบรรยากาศของฉันอยู่แล้วไม่ต้องมาไอ้นี่ฉัน
ตาเทียนหยดใส่มือเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไหนดูไฟหน่อยดิไฟไหน
นั่นไง
เนี่ย
ไฟแห่งความรักเขาน่ะ
เราจะมาอะไรกับไฟห้องคนอื่นเขาล่ะ
ไฟอ้าว แมวก็มาเป็นสักขีพยานด้วยเหรอ
นี่ นี่อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
หญิง
ล้วง
หญิงเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อมัน ออกไฟต่างหากลูกแก้วต่างหากนี่
อืม
นี่ลูกแก้วรูปดอกไม้นี่
โอ้ยโอ้ยอย่าไปจับหลาย